สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกดวงพลิกชะตาจังหวัดเพชรบุรีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมีเรื่องเล่าดีๆนะคะ มาบอกต่อกันเนาะวันนี้ค่ะหมอปุญนะคะได้เดินทางมาสัญจรนะคะสักลายมือเศรษฐีที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็ได้มีนะคะ ดารานะคะนักแสดงในสังกัดช่อง 7HD นะคะมาเปิดใจสักลายมือเศรษฐีกับหมอปุญนั่นก็คือนะคะ คุณม่อนนะคะหรือที่ใครๆรู้จักกันในนามของ นายสุรศักดิ์สุวรรณวงศ์ น้องนะคะก็ได้เปิดใจนะคะมาสักลายมือเศรษฐีกับหมอปุญนะคะที่จังหวัดนนทบุรีนะคะสอบถามนะคะจากน้องนะคะน้องได้นะคะศึกษา เพจหมอปุญนะคะสักลายมือมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มีคนในวงการนะคะแนะนำมาน้องก็เลยได้เปิดใจนะคะมาสักลายมือเศรษฐีกับหมอปุญในวันนี้นะคะ ถ้านะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะหรืออยากจะเปิดใจสักลายมือนะคะเศรษฐีกับหมอปุญนะคะก็สามารถ ติดตามตารางงานการสัญจรนะคะในแต่ละเดือนได้ที่หน้าเพจของหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมได้เลยนะคะ หมอปุญนะคะจะมีตารางงานการสัญจรเดินทางออกต่างจังหวัดนะคะแล้วก็ประจำอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีในแต่ละเดือนนะคะถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามเพจได้เลยนะคะวันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆมาบอกต่อกันเนาะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามกันไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
หรือเราอยากเน้นงานนึกถึงผู้จัดทุกคนที่เราเกี่ยวโยงกับเขา นะคะท่องอย่างเดียวค่ะ เงินก้อนใหญ่โชคก้อนใหญ่เข้ามาทุกทิศทุกทางคำว่าโชคมันไม่จำเป็นต้องหวย แต่คำว่าโชคนั้นจะทำให้เราได้ทุกอย่างเข้ามาเองฟุกๆค่ะ